ครับ สวัสดีครับกับผมลุงแง่วนะครับช่องอร่อยง่ายๆสไตล์ลุงแง่ว วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคแล้วก็บอกวิธีการต้มเครื่องในหมูให้ไม่เหม็นให้อร่อย ปัญหาที่ทุกคนเจอเกี่ยวกับเครื่องในหมูนะ ส่วนมากที่เจอกันก็คือจะ ต้มแล้วมันไม่อร่อยต้มแล้วมันมีกลิ่นมันเกิดจากอะไร คราวนี้เครื่องในหมูเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาก็คือ เขาจะกลิ่นแรงแล้วก็เหนียว เราจะมากำจัดกลิ่นนี้ได้ยังไง เราต้องรู้จักวัตถุดิบ ที่เราจะมาทำก่อน ขั้นแรกถ้าเราได้เครื่องในหมูมาเนี่ยดูด้วยว่ามันมีไส้อ่อนกับมีไส้แก่ คือไส้แก่เนี่ยตัวเนี้ยจะทำให้มีกลิ่นนะครับถ้าคนที่ทำหมูไม่ดีมาตัวเนี้ยจะมีกลิ่น เราต้องดูก่อนว่าเราได้ไส้แก่มาด้วยไหมถ้าได้ไส้แก่มาเนี่ย ตอนขั้นตอนในการล้างนะครับ คือใช้เกลือกับน้ำส้มลงไปล้างลงไปขยำลงไปเคล้ากันเลยนะครับ เอาให้มันหมดกลิ่นแต่ว่าไส้ใหญ่เนี่ยเราต้องปิ้นเอาข้างในออกมาด้วย มาดูว่าข้างในเนี่ยมันสกปรกไหมเพราะส่วนมากที่จะสกปรกก็คือ ไส้ใหญ่ซึ่งอยู่ข้างในมันจะมีกลิ่น มันจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เรากลับเอาออกมา เอาข้างในออกมาข้างนอกนะจากกลับไส้เสร็จปั๊บเราก็ล้างด้วยน้ำเกลือน้ำส้มแล้วก็หมักไว้ ประมาณสัก5 นาที10 นาที จากนั้นปั๊บเราก็กลับเอาข้างในเข้าไป กลับข้างในเข้าไปแล้วก็ล้างให้สะอาด พอเราล้างเครื่องในสะอาดเสร็จแล้วนะเราก็ตั้ง น้ำร้อน พอน้ำร้อนเดือดปั๊บ เอาเครื่องในเนี่ย ลงไปลวก ก่อนเลยไปลวกประมาณสัก 4-5 นาที คิดว่า มันเกือบสุกแล้วล่ะ 4-5 นาทีจากนั้นก็เอาขึ้นมาหั่น พอเอาขึ้นมาหั่นเสร็จปั๊บคราวนี้ก็ลองเช็คดูลองดมดูว่า มันยังมีกลิ่นไหม แต่ถ้ามันยังมีกลิ่นอยู่คือกลิ่นยังแรงอยู่ ก็เหมือนเดิมเลยครับ หั่นเสร็จแล้วก็เอาเกลือใส่น้ำส้มใส่ทูใส่แล้วก็เคล้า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 ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ เอาไปล้าง พอไปล้างเสร็จปั๊บคราวนี้ วิธีการต้ม เวลาที่เราต้มเครื่องในหมูอ่ะพอกินแล้วมันชอบมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมาติดเพดานมาติดเมือกอันนี้เรารู้สึกว่ามันเยอะ เราจะเริ่มไล่มันแล้วพอเริ่มไล่มันก็ตั้งน้ำร้อนมาเลยตั้งเสร็จปั๊บเอาไส้เนี่ยลงไปต้ม พวกเครื่องในเราทั้งหลายไปต้มประมาณ45นาที ต้มไม่ได้45นาทีพอได้45นาทีปั๊บเราก็มาทิ้งน้ำ เอามาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่ง ล้างให้สะอาดเลยทีนี้คราวนี้พร้อมที่จะต้มให้อร่อยแล้ว คราวนี้เราก็ตั้งเครื่องเลย ตั้งเครื่องก็คือใส่ข่าตะไคร้ หัวหอมหอมแดงนะครับตำใส่เกลือลงไป เอาลงไปต้มเลย พอเริ่มเดือดปั๊บ เราเริ่มชิมก่อนเลย เนี่ยเทคนิคในการปรุงเนี่ย เราจะมาดูเทคนิคในการปรุงกันเราเริ่มชิมก่อนเลยชิมให้ว่ามันเค็มอร่อย พอมันเริ่มเค็มว่าอร่อยแล้วนะครับค่อยใส่ส้มมะขาม เราจะไปใส่ส้มมะขามเลยนะถ้าเราใส่ส้มมะขามเลยเนี่ยบางทีเราจะไม่รู้หรอกว่าเปรี้ยวหรือเค็ม อันไหนมันนำหน้า เราค่อยๆใส่ส้มมะขามลงไปเพราะว่าส้มมะขามแต่ละคนน่ะ คั้นข้นคั้นไม่ข้นมันก็จะเปรี้ยวไม่เท่ากัน ในการทำแต่ละครั้ง เราลองค่อยๆใส่ส้มมะขามเลยใส่ไปทีละน้อย แล้วลองชิมดูว่าเปรี้ยวกับเค็มมันเท่ากันอย่างโดยจริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้องให้รสเปรี้ยวเนี่ยตามหลังรสเค็ม ให้มันเค็มนำแล้วก็เปรี้ยวตามแล้วมันก็จะอร่อยแล้วพอต้มได้ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เราต้มมา45 นาทีแล้วเรามาต้มอีกครึ่งชั่วโมงรับรองว่ามันเปื่อยแน่ตอนนี้ทุกคนก็ชิมความเปื่อยแล้วก็ลองชิมดูว่าเค็มได้ไหมเปรี้ยวได้ไหม นี่คือเทคนิคในการที่จะต้ม แล้วต้มเครื่องในหมูของเราก็จะออกมา อร่อยเปื่อย เป็นเทคนิค ที่ผมทำอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอร่อยง่ายๆสไตล์ลุงแง่วไว้นะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปสอน อีกหลายๆอย่าง วันนี้เอาต้มเครื่องในหมูไปก่อนลองไปทำกันดูนะครับว่าสูตรที่ผมบอกเนี่ย มันอร่อยจริงหรือเปล่า